สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้ฮักความก้าวหน้าด้านการเกษตร และความยั่งยืนที่มีตลอดไปของการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมีความภูมิใจนำเสนอนะครับทุเรียนมูซันคิงที่จังหวัดเชียงรายที่นี่ครับอยู่ที่หมู่ 8นะครับ บ้าน ภูเขาแก้วนั่นแน่ทุเรียนภูเขาแก้วมาอีกแล้วตำบลเชียงเคียนอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายที่แห่งนี้เจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้ครับท่านมีความตั้งใจว่าหลังจากเกษียณแล้วจะใช้ทุเรียนมูซันคิงของท่านเนี่ยนะครับในการประกอบอาชีพดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุขเธอนั้นแต่งตัวนะครับเหมือนกับชาวสวนต่างประเทศเลยนะครับเรียกว่าเป็นเศรษฐีตั้งแต่ยังไม่ปลูกทุเรียนแล้วก็มีความสุขกับการทำทุเรียนก่อนหน้านั้นก่อนที่เธอปลูกมูซันคิงมาก่อนหน้านั้นนะครับปรากฏว่าประสบปัญหาของทุเรียนมาว่าเป็นเรื่องโรคนะครับเรื่องต้นโทรมเรื่องใบต่างๆมากมายแต่เธอบอกว่าเธอสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างด้วย3เกลอเวิลด์แพลนท์ซึ่งประกอบไปด้วยเวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้นะครับมากันตึงที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอและเจ้าของสวนอยู่แห่งนี้แล้วครับสวัสดีสองท่านครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับผม โอ้โหเจ้าของสวนที่แห่งนี้ งามแต้ๆนะครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับมีชื่อมีเสียงว่าใดครับ
เจ้า สวัสดีแหมหลอบเจ้า
ครับ
ข้าเจ้าจื่อนิภาพร ไชยมงคล จื่อเล่นจื่อตุ๊เจ้า
เจอหน้าหักมากนะครับและท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอครับ
สวัสดีครับผมโสพลวิญญารัตน์ครับ
ครับเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอนะครับ
ครับผม
เรียกว่าต้องคอยเดินมาตรวจดูว่าใจแล้วดีจะใดใจแล้วมันเกิดความยั่งยืนจะใดถูกไหมครับ
ใช่แล้วครับ ถูกต้องครับผม
ครับ ทุเรียนเรามีอายุกี่ปีครับ
อายุ3 ปีย่าง4 ปีแล้วเจ้า
3 ย่าง 4 ปี
ย่าง4 ปีเจ้า ปีนี้ปีที่4เจ้าย่างปีที่4เจ้า
มีทั้งหมดกี่ต้นครับ
มีประมาณ500ต้นเจ้า
ที่ดินที่นี่มันกี่ไร่กันครับเนี่ย
ประมาณ40 ไร่เจ้า
40 ไร่
40 ไร่เจ้า
เอาละครับพี่ตุ๊เอาเข้าเรื่องของเราเลยว่าตอนที่พี่ตุ๊เริ่มปลูก จนถึงที่ว่าพอเห็นประสบปัญหานะในตั้งแต่ปีแรกเนี่ยนะครับจนที่มามันเป็นจะใดบ้างครับเล่าตอนที่ก่อนจะมาเจอสามเกลอผมฟังได้หรอครับ
เจ้า ตอนแรกเนาะเจ้าเนาะมันก็จะเป็นโรคใบติดเจ้า ใบติดเนี่ยก็คือว่าใบมันเนี่ยจะแห้งเจ้า ก็จะเกิดโรคใบติดโรคเชื้อราผ่องเจ้าเวลาฝนตกอะไรอย่างเนี่ยก็จะเป็นเชื้อราโรคคอเน่าเสร็จแล้วบางที 3-4 วันเนี่ยยืนตายเป็นต้นเลยเจ้า
โอ้
คงจะโดนพวกไฟทอปอะไรอย่างประมาณเนี่ยเจ้า
ก็เรียกว่าโรครุมเร้า
ลูกลุมเล่าขนาดเลยเจ้าจนเจ็บหัวเจ้าว่าซื่อๆนอนบ่หลับเจ้า
มันอยู่กี่ปีครับที่โรครุมเร้ามันเนี่ยครับ
ประมาณ2 ปีเจ้า
2 ปี
เจ้า
เรามาเจอผลิตภัณฑ์ตอนปีไหนครับ
ตอนปี65เจ้า
อ๋อ ตอนเดือนอย่างครับที่ไปปี 5
65 เดือนธันวาคมเจ้า
นับถึงเวลานี้นี่มิถุนาแล้วนี่กลับมาเกือบ7-8 เดือนเนาะ
8 เดือนเจ้า8 เดือนเจ้า
7-8 เดือน ก็หมายความว่าที่สำคัญก็คือว่า หลังจากที่เริ่มต้นใจครั้งแรกนั้นใครมาเป็นคนแนะนำพี่
อ๋อพอดีเพื่อนเจ้าเพื่อนแนะนำให้เจ้าไปเจอกันในงานเลี้ยงเจ้าก็คือชื่อตึงเจ้าเขาเป็นคนแนะนำให้เจ้า
อ๋อ ครับดังนั้นก็พอพี่ตึงแนะนำแล้วนะครับจากนั้นก็ให้ไอโซได้เข้ามาติดตามต่อเนื่องถูกไหมครับ
แม่นละเจ้าแม่นละเจ้า
อ๋อครับ ก็หมายความว่าที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ก็เข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิดร่วมกัน
ใกล้ชิดเหมือนก็เป็นครอบครัวเดียวกันเลยเจ้าเปิ้นจะให้การดูแล
ครับ
อย่างดีแล้วก็ใจผลิตภัณฑ์3ตัวของเปิ้นครบเลยเจ้า
เอาอย่างนี้ครับวันที่เขาเริ่มแรกนะครับ เขาเริ่มจะได้ก่อนกับการใช้สามเกลอซึ่งประกอบไปด้วยคู่หูปริมาณเท่าใดครับ1ซอง Chitosan 1ขวดเนี่ยเขาใช้ปริมาณจะใดในการฉีดพ่นครับ
ก็คือใจผสมกับ ไอ้น้ำ 1,000 ลิตร ผสมกันไปเจ้า
ครับแล้วก็ฉีดพ่นในกี่วันครั้งครับ
ฉีดพ่นตอนนี้ตอนใหม่ๆของเจ้ามันโทรมเนาะเจ้าก็3 วันครั้งประมาณอาทิตย์หนึ่งต่อไปก็ขยายเวลาไปเป็น7 วันครั้งเจ้า ตอนนี้ก็15 วันครั้งเจ้า
หลังจากเริ่มต้นเจอผลิตภัณฑ์ใช้วิธีการแบบนี้ ไอ้อย่างคือการเปลี่ยนแปลงกี่วันเราถึงหันการเปลี่ยนแปลงของต้นพืชของเราครับ
ประมาณอาทิตย์เดียวก็เห็นแล้วเจ้า
ตอนนั้นหันอะไรอย่างครับที่แปลกใจแปลกตาเลยนะ
ที่แปลกตาก็คือหนึ่ง ใบมันจะหนาขึ้น สองลำต้นก็จะอวบแล้วก็สูงขึ้นเจ้า อันที่สามก็คือมันจะแตกยอดเร็วมากเจ้า แล้วก็โรคต่างๆก็รู้สึกว่ามันจะค่อยๆหายไปทีละน้อยทีละน้อยเจ้า แต่ตอนนี้แทบจะบ่ค่อยมีโรคเจ้าเพราะใบมันหนาเจ้าแมงก็บ่ค่อยกินเจ้า
เขามีผสมอย่างอื่นตัวก่อนครับในการที่ใช้สามเกลอเนี่ยครับในการใช้คู่หูนะครับ
ก็บ่ได้ผสมอะไรอย่างเจ้าเอาของเปิ้นนั่นนะเจ้าแล้วก็ใจปุ๋ยของหญิงเกษตร
ครับ
เข้ามารวมตัวเจ้า
อันนั้นใส่จะได้ครับ
ก็หนึ่งเนาะก็คือใส่รอบทรงพุ่มแล้วก็เฮาใส่ทางออกจากลำต้นนิดหน่อยอ่อยไปเหี่ยสักหน่อยเจ้ายิบมือเนี่ยเจ้าอ่อยไปแล้วแต่ต้นเจ้า
กี่วันครั้งครับ
ปุ๋ยนี่เจ้าจะใส่เดือนละครั้งค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงตังดินน่ะ ที่เราหันชัดเจนที่สุดคืออะไรอย่างครับ หลังจากใช้หญิงเกษตรเนี่ย
เจ้าใจหญิงเกษตรนี่ไอความเปลี่ยนแปลงทางดินนี่ก็คือว่า ดินก็จะอุ้มน้ำได้ดีขึ้นแล้วก็ดินมันก็จะ มันโปร่งเนาะไอคือการระบายน้ำระบายอากาศก็จะดีขึ้นเจ้า
โอ้ก็
ค่ะ
หมายความว่า
ปรับปรุงโครงสร้างเนาะปรับปรุงโครงสร้างของดินเจ้า
พี่ตุ๊ อ๋อ แปลว่าพี่ตุ๊เคยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบว่าดินเนี่ยมันแบบอุ้มน้ำกับว่ามันดินจะได้
แม่นละเจ้าคือบาง ถ้าดินมัน แน่นล้ำไปมันก็จะทำให้ ช่องว่างระบายน้ำระบายอากาศมันบ่ค่อยมีเจ้าเม็ด
คือเอาขึ้นน้ำไปมันเตี้ยมันกับไปถึงต้องลุ่มไปวัด
ใช่แม่นละเจ้าเฮาฮดมันก็จะเปียกกับตั้งหน้าแต่มันบ่ซึมเข้าไปตั้งหลุมเจ้า
อันนี้ที่เห็นเรื่องของดินมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้
มีเปลี่ยนแปลงตรงนี้ค่ะ
ครับและในส่วนของต้นพืชหลังจากใส่หญิงเกษตรแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเพิ่มเติมกว่าครับหลังจากที่มันใบมันใบอย่างสปะนะครับ
ค่ะใบมันจะเวลามันต้องแสงแดดเนี่ยใบมันจะมันเหมือนเฮาเอาน้ำมันไปทาเจ้า
อ๋อ
เจ้าแล้วจะหนาขึ้นใบจะมันเจ้าและจะเป็นสีเขียวเข้มเจ้า
อันนี้หมายความว่าการที่3 ปีเนี่ย มันพิษตาขึ้นมาจาก 4 ปี
มันพิษตาเลยเจ้าไผไปแอลมาหาเนี่ยเจ้าเขาจะว่าโอ้อย่ามาใหญ่เร็ว
พิษตาขึ้นมา ครับอ๋อ
เขาก็เลยมาถามเจ้าว่าใจอันหยังเจ้า เจ้าก็เลยบอกว่าสามเกลอเวอร์แพนเจ้า
โอ้ย
<laughs>
แม่ฟังแค่นี้ก็ถือว่าชื่นอกชื่นใจนะครับขณะนี้ออกหน่วยพอหรือยังครับ
ตอนนี้ยังเลยเจ้าก็ว่าจะเอาปีหน้านี่ละเจ้าเพราะมัน ปีที่4เนาะเจ้าเนาะอายุของมูซานคิงมันก็จะประมาณเนี่ยเจ้า
ก็จะได้ละ
ประมาณเจ้าก็จะได้ลูกแล้วเจ้าก็
นี่ถ้าได้ลูกก็จะอย่าไปลืมบอกกันเนอะ
รับรองบ่บอกบ่ลืมเจ้า <laughs> ไม่ใช่ว่ารับลืมบ่บอกนะรับรองบ่ลืมเจ้า
จะไม่เอวหา อู้ซื่อๆเถอะผมยังบ่เคยจิมทุเรียนมูซันคิงที่เจียงไฮ้
เจ้า
ถ้ามีโอกาส ปีหน้านะครับ
ได้เลยเจ้าเจอกัน
ถ้าออก เราจะมากินแล้วว่าเราจะรู้ว่ารสชาติมันแตกต่างกับที่เดิมของมันจะได้ยิน
ตีอื่นเจ้าเจ้า
เอาอย่างนี้นะครับ
เจ้า
ไอ้โสครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเนี่ย
ครับผม
เจ้าเจียงไฮ้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะปีกลุ่มมูซันคิงนะครับ
ครับครับครับ
แล้วก็มีหลายอย่างในการปลูกทุเรียนในการปลูกพืชพันธุ์ต่างๆในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเนี่ย
ครับ
ใครบอกอย่างพี่น้องเพื่อนพ้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนทางการเกษตรครับ
ครับผมอยากแนะนำพี่น้องหันมาใจสามเกลอเวิลด์แพลนท์ดูครับสิ่งที่ท่านประทับใจสุดคือหนึ่งพืชบ่เป็นโรคนะครับห่างไกลจากโรคท่านก็ประหยัดไปโดยที่บ่ต้องใจยาฆ่าแมลงนะครับ และสิ่งที่สองใจได้ทุกพืชเลยครับสำหรับสามเกลอเวิลด์แพลนท์ร่วมกับหญิงเกษตรนะครับ เพื่อลดต้นทุนในการใช้จ่ายในการทำเกษตรนะครับ
โอ้โหครับอันนั้นก็คือที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับถ้าท่านมีโอกาสก็รีบนะครับเพราะว่าถ้าก้าวหน้าก็จะก้าวไวก้าวได้ไกลกว่าคนอื่นนะครับนี่ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับที่สำคัญครับพี่ตุ๊ครับตะกี้เห็น
เจ้า
ท่านที่ปรึกษาบอกว่ามันลดต้นทุนเนี่ย
เจ้า
พี่ตุ๊ลองช่วยบอกพี่น้องเถอะครับว่าจะได้เกิดความมั่นใจในการที่สิ่งที่ผลิตภัณฑ์สามเกลอเนี่ยครับและพี่ตุ๊บอกว่ามันลดต้นทุนจะใดและมันดีต่อสุขภาพชีวิตคนอย่างไรเรียนเชิญพี่ตุ๊ครับ
เจ้าก็รู้สึกว่ามันลดต้นทุนไปนักเจ้าจากที่เฮาจ่ายปุ๋ยเคมีเนาะปุ๋ยเคมีมันก็ตกกระสอบหนึ่งก็ปันปลายเจ้า เนาะแล้วก็ใจยาใจสปะสเปดเจ้าคือมันทุนเฮามันสูงเจ้า เนาะพอเจ้าหันมาใจสามเกลอเวอร์แพน ก็รู้สึกว่าประหยัดค่ายาโรคก็บ่ถามหา เสร็จแล้วก็เฮาประหยัดเงินที่แน่ๆเฮาประหยัดเงินเฮาเจ้า เนาะ ข้าเจ้าเนี่ยก็ได้ทดลองด้วยตัวเก่าก็เลยกล้าอู้ได้เต็มปากเลยเจ้าว่าเขาหันมาใจเตอเจ้า เพราะว่ามันได้ผลเต็มที่เจ้า เพราะจะได้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเฮาเนี่ย ใจเตอเจ้าเพราะเจ้าลองมาแล้วได้ผลเจ้าก็อยากจะให้สิ่งดีๆแก่พี่น้องเฮาทุกคนเลยเจ้า
โอ้ยครับน่าฮักแต๊ๆนะครับ เจ้าสวนทุเรียนมูซันคิงนะครับต่อไปอาจจะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนภูเขาแก้วโด่งดังไปทั่วประเทศต่อไปก็เป็นได้และวันนี้ครับผมขออนุญาตขอบคุณนะครับทั้งสองท่านครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
ที่มาได้ ให้ความมั่นใจกับผลิตภัณฑ์สามเกลอนะครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมีความสุขใจนะครับที่ท่านทั้งหลายจะได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายล้านเพื่อการเกษตรที่ก้าวหน้าและยั่งยืนวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้ามาติดตามกันครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปเมื่อมีความยั่งยืนมีความก้าวหน้ามีการลดต้นทุนแล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยเราว่าเมื่อใช้สามเกลอชีวิตของเขานั้นจะยั่งยืนก้าวไกลได้เงินแน่วันนี้ผมทั้งสามลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
เวอร์แพน
เวอร์แพนหญิงเกษตร
ยิงเกษตร ใจแล้วดีใจแล้วรวย
ใจแล้วดี ใจแล้วรวย
ช่วยปลดหนี้เย้
ช่วยปลดหนี้ เย้